สร้างภาพสวยๆ แปลกตาไม่ซ้ำใครในแบบนี้ด้วย text to image ใน Canva วันนี้คุณน้ำมี Secret หรือว่าเทคนิคลับมาบอกกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำดีไซน์มีเรียนรู้งานออกแบบกันในแบบ Design for Non Designer นะคะ อย่างที่เราเห็นกันนะช่วงเนี้ย Canva เนี่ยจะอัปเดตฟีเจอร์นะคะใหม่ๆ เยอะแยะมากมายเลยนะ ให้เราได้ใช้งานโดยเฉพาะฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับ AI นะหรือว่าการใช้บอทนี่แหละนะในการที่จะ generate หรือว่าสร้างงานช่วยเราเนี่ยให้ง่ายมากขึ้นนะคะ อย่างตัวหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือ text to image นะหรือการสร้างรูปภาพในแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ หรือเป็นการ generate รูปภาพตามคำอธิบายนะ หรือว่าตามข้อมูลจินตนาการที่เราให้เป็นข้อความนะคะ แล้ว AI เองเนี่ยก็จะสร้างออกมาเป็นรูปภาพนะฟีเจอร์เนี่ยก็เปิดมาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะ หลายๆ คนน่าจะลองเล่นนะ แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ keyword ในการค้นหารูปภาพต่างๆ นี้ยังไงนะ ซึ่งในคลิปเนี่ยคุณน้ำมี Secret หรือว่าเทคนิคลับๆ ในการค้นหารูปภาพในแบบที่สวยๆ ในแบบเนี้ยนะคะ มาฝากกันด้วยนะ จะมีวิธีการยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ล็อกอินเข้ามาที่หน้า Home ของ Canva หรือ Canva เลยนะคะอันนี้คุณน้ำจะใช้วิธีง่ายๆนะ เลือกตั้งค่าหน้ากระดาษในแบบสำเร็จรูปเลือก size square หรือว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ก็จะมาที่หน้าหลักในการออกแบบ ในส่วนของเครื่องมือ text to image เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เมนูทางด้านซ้ายมือสุดเลย ใครเคยใช้งานเนี่ยเมนูก็จะขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้งาน เครื่องมือเนี่ยจะอยู่ที่เมนูของแอปตรงจุดๆๆตรงเนี้ย หลังจากนั้นนะคะก็คลิกเข้าไปที่ text to image เลย หน้าตาการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เราเนี่ยใส่ keyword หรือว่าคำอธิบาย description ที่เราอยากจะให้ AI เนี่ยช่วยสร้างสรรค์ภาพขึ้นมานะคะ สามารถที่จะใส่ข้อความลงไปได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของภาษาไทยเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบรองรับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีก็อาจจะลองใช้ข้อความที่เขาแนะนำมาก็ได้นะคะ เนี่ยจะมีข้อความที่เขาขึ้นมาเป็นแบบเหมือนแนะนำ inspiration นะคะไว้ให้เรา ด้านล่างก็จะเป็นสไตล์ต่างๆของรูปภาพนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะ ไม่ว่าจะเป็น concept art photo ทรี ดี pattern ต่างๆ ก็รวมถึงขนาดของไซส์นะ แต่ว่าไซส์ของงานเราเราเลือกเป็นแบบ square หรือว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะคะ ก็คลิกเลือกสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง generate ตามคำแนะนำนะคะของแอปพลิเคชันละกันคุณเลือกอันนี้ละกันป่าในเมืองแบบจากโลกอนาคต เราสามารถที่จะเลือกสไตล์ของรูปภาพได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็แค่คลิกกด generate image เลย ก็รอเวลาสักครู่เท่านั้นเองนะ ก็จะได้รูปภาพสวนป่าในเมืองแห่งโลกอนาคตขึ้นมาแล้วนะคะ เราเห็นได้ว่ารูปค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะ generate รูปภาพให้เหมาะกับงานดีไซน์ หรือให้ตรงตามจินตนาการของเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทดลองใช้งานได้นะ ถ้ายังได้รูปภาพที่ไม่โดนใจก็อาจจะกด start again นะคะ ให้แบบ generate อีกครั้ง หรือว่าเราจะใส่ข้อความที่เราต้องการก็ได้นะ ในที่นี้คุณน้ำจะใส่เป็นรูปสไตล์แบบ landscape แนวแนว minimal อะไรเงี้ยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นมินิมอลจริงๆนะ คือรายละเอียดของรูปก็จะแบบน้อยๆ clean clean นะคะ เรียบๆเลยแบบนี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปนะคะที่เราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะใส่คำหรือว่า keyword อะไรจะสร้างสรรค์ภาพแปลกใหม่ขึ้นมาได้บ้างในความลับที่คุณน้ำนำมาบอกกันเนี่ย ก็คือคุณน้ำเนี่ยไปเจอที่เว็บนอกนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์ไว้แหละว่าตัว เอ ไอ text to image ที่ Canva นำมาใช้เนี่ยนะคะ มาจากค่ายนะของเว็บเว็บไซต์เว็บหนึ่งเว็บไซต์ที่ว่าเนี่ยก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า lexica dot art นะคะ อันนี้คุณน้ำก็ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะว่ามันเป็น เอ ไอ ตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่า point หลักสำคัญของเราก็คือการค้นหา inspiration นะหรือว่าแรงบันดาลใจนะในการสร้างสรรค์ภาพแปลกๆ ใหม่ๆนะคะจาก keyword เราก็สามารถนะคะใช้วิธีการนี้ได้นะ ซึ่งในเว็บไซต์ของ lexica เองเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ถูก generate มาจาก เอ ไอ ทั้งสิ้นเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่ารูปภาพในเว็บเขาค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย ทีนี้วิธีการเป็นไงบ้างก็คือว่าแน่นอนนะคะ text to image เนี่ยมันมาจากการค้นหาโดย keyword นะหรือการใส่คำอย่างเราเข้ามาที่ใน lexica เนี่ยนะคะ สมมุติว่าเราเจอรูปภาพในสไตล์หรือรูปแบบที่เราชอบเนี่ยนะเราก็แค่คลิกเข้าไปนะคะ แน่นอนว่ามันจะมี keyword เห็นไหมคะ มันจะมี keyword description ของของรูปภาพเนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลของรูปภาพเนี่ยเราสามารถที่จะ copy keyword หรือว่าคำต่างๆ เหล่านี้แหละมาค้นหาใน text to image ใน Canva ได้ คือบางทีเนี่ยเรานึกไม่ออกหรอกนะว่าเฮ้ยภาพแบบเนี้ยมันเรียกเรียกว่าอะไรอ่ะหรือต้องใช้คำค้นหาว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะลองใช้ keyword อันเนี้ยนำทางดูก็ได้ ก็คือ copy ข้อความนะคะ แล้วก็นำไปใส่ใน text to image ก็ลอง generate ดู แน่นอนภาพที่ได้มันก็มีความแตกต่างกันนะคะ แต่ว่ามันมีกลิ่นอายของสไตล์รูปภาพบางอย่างที่มันแบบค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานที่เรานำไปใช้ด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เลือกคำมาใช้ก็อาจจะไม่ได้ copy ทั้งหมดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแค่บางส่วนนะคะใน description ในคำอธิบายเนี่ยนะคะ เราลองนำมาใส่ดูก็ได้ หรือว่าเพิ่มเติมในแบบที่เราต้องการก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบรูปอาหารอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดใครทำ ad หรือว่าทำสื่อโฆษณาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อยากได้รูปภาพในแบบที่ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครเลยอย่างเงี้ย เราก็อาจจะให้ เอ ไอ เนี่ยแหละนะคะ ให้ text to image เนี่ยช่วย generate หรือว่าช่วยสร้างสรรค์ขึ้นมาก็ได้นะ ก็จะได้รูปภาพแปลกตาไปอีกแบบนะ อย่างอันเนี้ยคุณน้ำเลือกในแบบ ทรี ดี นะคะ ก็จะเป็นอาหารในแบบ ทรี ดี อันนี้ก็เป็นเทคนิคไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ทุกคนแบบได้ลองนำไปใช้กันดูนะ แล้วก็ได้เห็นภาพสวยๆในใน lexica dot art ด้วยนะคะ ในส่วนของลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดใครใช้รูปใน lexica เนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้ลองออดูลิขสิทธิ์เพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสร้างหรือว่า generate ขึ้นมาจากแอปพลิเคชันของ Canva เนี่ยนะคะ แน่นอนว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันกับการใช้รูปภาพหรือว่าใช้ source file ใน Canva เลยนะคะ สามารถไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ที่คลิปในเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ ใครลองเล่นแล้วเป็นไงบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ หรือว่าจะส่งรูปที่ generate จาก เอ ไอ แล้วเนี่ยให้คุณน้ำดูในช่องทางของ Facebook ในคอมเมนต์กันบ้างก็ได้นะคะ มาโชว์กันหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ DesignMeee ค่ะ